สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊นะคะ เจ๊ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะคันที่อยู่ด้านหน้าลูกค้านี้นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus นั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ แปด เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเจ๊พามาชมนะคะว่าคันนี้เจ๊ได้แปลงโฉมอะไรกันบ้างนะคะ ดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันบ้างนะคะ ว่าเจ๊ได้ทำการเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นจากนี้เลยนะคะ ในเรื่องของตัวไฟนะคะ ไฟเอ๋เจ๊ก็ได้เปลี่ยนไฟให้ทั้งโคมเลยนะคะ ตัวนี้ก็ข้างในก็คือจะเป็นลูกไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีให้เลือกสีแดงหรือจะเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะคะ ในเรื่องของตัวไฟหรี่เนาะแล้วก็มีในเรื่องของตัวไฟ daytime นะคะ ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นั่นเองนะคะ เป็นไฟ daytime running light ไฟวิ่งกลางวันนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตรงนี้เลยนะคะ ในเรื่องของตัวกระจังหน้านะคะ ที่เปลี่ยนเป็นตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับในเรื่องของไฟจิ๋วสามจุดนั่นเองนะคะ ที่ติดตั้งมากับตัวกระจังหน้านะคะ มาดูในส่วนของด้านล่างกันบ้างนะคะ ตรงกันชนล่างนะคะ เรามาพร้อมกับในเรื่องตัวห่วงลากจูงนะคะ ที่เรามีให้มากับตัวรถนะคะ ตัวนี้สามารถลากจูงได้ถึง สอง ตันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า แล้วก็ชมจากทางด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ เจ๊พามาชมด้านข้างกันบ้างเนาะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เจ๊ก็ได้ทำการในเรื่องของการเปลี่ยนในเรื่องของตัวล้อยางให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง all terrain นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นั่นเองนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ยกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่วงล่างเดิมๆเนาะ แล้วก็นี่เลยนะคะ พลาดไม่ได้เลย ตัวนี้จะเป็นคิ้วนะคะ เป็นขนาด สาม นิ้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้มาติดตั้งมากับตัวรถเลย เราไม่ได้เปลี่ยนในเรื่องของตัวคิ้วล้อนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นตัว เอ็กซ์ แอล Plus เนาะ แล้วก็ในเรื่องของตัวมือจับประตูนะคะ ตัวนี้มือจับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ มาพร้อมนี่เลยนะคะ เจ๊ก็ติดในเรื่องของตัวฟิล์มนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟิล์มขนาดความเข้มจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวกันสาดนั่นเอง มาดูภายในกันบ้าง ภายในของเรานะคะ ก็ในได้ทำการเปลี่ยนในเรื่องของตัวเบาะหนังนะคะ ของเราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้เป็นเบาะพื้นสีอื่นก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ สีเบจ สีครีม สีน้ำตาลได้หมดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวเกียร์นะคะ เกียร์ของเราเป็นเกียร์ manual นะคะ เป็นหก speed นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับเบรกมือนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือ manual เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ช่องตรงกลางของเรายังมีที่วางแก้วด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับในเรื่องของตัวสายชาร์จนะคะ ที่สามารถเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ แล้วก็เสียบสาย Type C ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ตัวหน้าจอกลางนะคะ เป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นั่นเอง ตัวนี้จะอยู่ที่ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวหน้าจอ แสดงเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ แปด นิ้วนั่นเองนะคะ ตัวคอนโซลหน้านะคะ ของเราก็จะเป็นสีดำตัดด้วยตัว Piano Black นะคะ ของเราจะเป็นสีเทานมนั่นเองนะคะ และก็ในส่วนของตัว เบาะ cab นะคะ ช่อง cab นะคะตัวนี้ก็นี่เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะมีขนาดเล็กนะคะ ข้างในของเรามีขนาดกว้างขวางนะคะ นั่งสบายนะคะ ตัวนี้ไม่แคบเลยนะคะ แล้วก็เรายังติดตั้งในเรื่องของตัวนี้เลยนะคะ ในเรื่องของบันไดข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ในเรื่องของตัวบันไดข้างเนาะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ไฟท้ายของเราจะเป็นไฟท้ายโปรเจคเตอร์นั่นเองไฟท้ายเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้จะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ก็ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนนี่เลยนะคะ ตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มในเรื่องของตัวกันชนหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนหลังตัวของ Outlander นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับ ไฟส่องป้ายทะเบียนเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัว ไฟสปอตไลท์นะคะ มาพร้อมกับตัวห่วงแดงโอเมก้านะคะ รุ่นนี้อันนี้คือใช้งานลากจูงได้จริงๆนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ แข็งแรงมากเลยนะคะ สามารถอ่านี่เลยพ่วงในเรื่องของตัวอ่าลากจูงได้ด้วยนะคะนี่นะคะก็มาดูในส่วนของ นี่เลยนะคะ ฝาท้ายกระบะเรายังติดในเรื่องของตัวผ่อนแรงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวโช้คอัพนะคะโช้คอัพของเราเป็นรุ่น จี ที นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนาะช่วยผ่อนแรงด้วยนะคะ แล้วก็เวลา slope ลงเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ลงซะทีเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระบะพื้นกระบะนะคะ ตัวนี้ก็จะมีค่อนข้างที่มี พื้นที่ในการใช้สอยได้อีกเยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็เราลดขนาดของในเรื่องของตัวซุ้มล้อลงนะคะ เพื่อ ให้เพิ่มพื้นที่การใช้งานได้เยอะขึ้นนะคะ ตรงนี้ มาดูในส่วนของตัวงานช่างกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวฝาท้ายนะคะ เรายังสามารถวัดนะคะ ขนาดของสิ่งของได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าทำงานเกี่ยวกับงานช่างนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้มีประโยชน์เยอะเลยนะคะ วัดขนาดของเนื้องานเหล็ก เนื้องานไม้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีที่ยึดล็อกนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว C นั่นเองนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่เป็นลูกค้าใหม่ของ ฟอร์ด นะคะ จะบอกว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะคะ ถ้าลูกค้าตัดสินใจเลือกซื้อเป็น ฟอร์ด นะคะ ตอนนี้นะคะ ฟอร์ด มีนโยบายใหม่แล้วนะคะสำหรับ Next Gen ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่บ้านหรือไงไม่อยากออกจากบ้านนะคะ เรายังมีบริการในเรื่องของตัวรถ Service Mobile ให้ลูกค้าไป service โมบายถึงบ้านลูกค้าเลยนะคะ ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสามารถตั้งศูนย์ถ่วงล้อได้เลยในรถคันนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถโมบายของของเรานั่นเองนะคะ ที่ประจำอยู่ที่สาขาฟอร์ดพระประแดงนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ในปริมณฑลนะคะอยากใช้บริการของฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะนัดหมายได้เลยนะคะ เรามีรถโมบายนะคะ วิ่งไปบริการลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ สร้างความมั่นใจนะคะ แล้วก็ให้ความมั่นใจกับลูกค้าเลยนะคะ ว่าซื้อฟอร์ดไปแล้วเราไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนนะคะ เรามีบริการถึงบ้านเลยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะสำหรับงานเล็กๆนะคะ งานไม่ใหญ่ แต่ถ้างานใหญ่ต้องเข้า service นะคะ โอเคนะคะ อันนี้แค่มาบอกให้ลูกค้ามั่นใจเฉยๆนะคะ ว่าเรามีบริการรถ mobile service ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่กังวลใจจากค่ายอื่นนะคะ อยากว่าจะมาซื้อฟอร์ดอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ นี่เลยเรามีบริการนี้เสริมขึ้นมานะคะ วิ่งไปหาลูกค้าฟรีนะคะ ไปดูแลลูกค้าฟรีเลยนะคะสำหรับรถลูกค้าแบบว่า ในเช็คระยะทุกๆ หมื่นห้าพันโลอะไรเงี้ยค่ะ เรียกใช้บริการนี้ได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็ ฝากไว้นะคะ เดี๋ยวเจ๊จะฝากในเรื่องของโปรโมชั่นไว้นะคะ ตัวนี้นะคะโปรโมชั่นของเจ๊นะคะ ตอนนี้ก็จัดโปรอยู่นะคะ อยู่ที่ดาวเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อย นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ โทรเข้ามาหาเจ๊ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม นะคะ สามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเองนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ กด ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด